สวัสดีครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดูเครื่องมือปอกสายไฟ เป็นเครื่องมือที่ผม diy ขึ้นมาเองทำจากทำขึ้นมาจากเศษเหล็กนะครับ มาดูส่วนประกอบของมันมันมีอะไรบ้าง อันนี้เป็น น็อตเบอร์สิบสี่ สองตัวนะครับ เพื่อที่จะ ล็อกตัว ยึดสายไฟ ส่วนอันนี้เป็นน็อตปรับตั้งนะครับ ปรับตั้ง ความเล็กความใหญ่นะครับ เวลาเราตั้งใบมีดนะ ปรับขนาดให้เข้ากับสายไฟนะครับสำหรับน็อตตัวนี้ ส่วนอันนี้นะครับเป็นขายึดนะ เป็นขายึด ขายึดใบมีดนะ ทำหน้าที่ยึดใบมีดและประคองใบมีดนะครับ เพื่อให้ใบมีดมันอยู่ร่องกลาง โดยมันจะมีสลักนะครับ ประคองไว้เพื่อไม่ไม่ให้ใบมีดเนี่ยโยกไปหน้าหรือไปหลัง อันนี้นะครับ เหล็กตัวนี้ก็จะประคองไม่ให้ดิ้นซ้ายหรือดิ้นขวา ใบมีดจะ เอ่ออยู่ตรงกลาง ส่วนไอ้ตัวเหล็กนี้ มันเป็นบูทนะครับ บูทสองตัวจะอยู่ข้าง ฝั่งละข้างสำหรับบูท อันนี้เป็นน็อต น็อตล็อกนะครับ น็อตล็อกตัวเอ่อ น็อตล็อกตัวน็อตตัวนี้นะ เพื่อไม่ให้มันขยับไปมา หรือเพื่อไม่ให้มันหมุนตามเวลาเราหมุน ส่วนอันนี้เป็นด้ามขันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ด้ามหมุนนะ ทำเป็นที่หมุนขึ้นมานะครับ ทำจากเพลาจักรยานแล้วก็เศษเหล็ก อ่ะเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันเป็นเฟืองหัวเกียร์ของเครื่องตัดหญ้า เราไปเอาเฟืองหัวเกียร์ของเครื่องตัดหญ้ามาสองตัวนะครับ มาประกบเข้าหากันมันก็จะเป็นร่องนะครับ จะเป็นร่อง ข้อดีของมันคือยังไงนะครับ มันจะมีเฟืองนะ มีเฟืองแบบนี้เนี่ยเห็นไหม เห็นเฟืองเป็นร่องเป็นร่องของแต่ละฝั่งไหมนะครับ แต่ละฝั่งมันก็จะมีเฟืองอยู่นะ อ่า แล้วมันจะเฉียงนะครับ เป็นเฟืองเฉียงให้เราเรียบร้อยเลย เวลาเราเอามาประกบกัน มันก็จะเป็นร่องนะครับ เวลาเราหมุนสายไฟนะครับ ไอตัวเฟืองตัวนี้มันก็จะเกาะสายไฟ เวลาเราหมุนแบบนี้ หมุนไปเรื่อยๆ เฟืองตัวนี้มันก็จะเกาะสายไฟ แล้วดึงสายไฟมานะครับ ดึงสายไฟมา ต่อมาในส่วนของลูกปืนนะครับ ลูกปืนตัวนี้เราทำ อ่า เราใส่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้มันหมุนลื่นนะครับ ลูกปืนของเราเป็นขนาดเล็กนะครับ ซึ่งเราใส่เข้าไป มันมีขนาดพอดีกับ อ่า เพลาตัวนี้พอดีนะ อีกหนึ่งตัวนะครับ เครื่องมืออีกหนึ่งตัวที่สำคัญเลยนะครับ สั่งมาจากจีน ผมสั่งมาประมาณสองอาทิตย์นะครับ ของเพิ่งถึง คลิปก่อนก็ถ่ายลงให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางแล้วนะครับ เนี่ยเป็นเครื่องมือ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะ ว่ามันใส่ยังไง วิธีใส่แกนให้ตอก ตอกสลักไอ้นี่ออกนะ สลักสลักของเรานะครับจะทำฟิตนิดนึงนะ เพื่อป้องกันการโยก ใส่ใบมีดเข้าไปครับ โดยฝั่งนี้มันจะมีบูทนะครับหนึ่งตัว ต้องดูด้วยนะ มันจะมีฝั่งลึกกับฝั่งที่ไม่ลึกนะครับ ก็ให้หาตำแหน่งที่หาด้านที่มันเหมาะนะครับ และตรงที่สุดนะ มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะ อ่า ตรงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับ แบบนี้มันยังไม่ตรงเท่าไหร่ เราก็สลับนะครับ เอา เอาบูทอีกตัวหนึ่งมาใส่ฝั่งนี้ ใส่เข้าไป หลังจากนั้นก็ลองใส่ใบมีดดูนะ เห็นไหม มันจะตรงแล้วเนี่ย เดี๋ยวถอดออกใหม่ เราจะใส่บูทเข้าไปพร้อมกันเลยบูทบางทีถ้าหากเราใส่ทีละข้างมัน มันเข้าไม่ได้ก็ต้องถอดออกมานะครับ ใส่พร้อมกันนะ มันถึงจะเข้าได้ ผมทำขึ้นมาเองแหละ บูทตัวนี้อ่ะ ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ตำแหน่งของมันก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่า ใบมีดคมมากนะครับ ซื้อมาเทสแล้วนะ คมมาก เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ ว่ามันคมแค่ไหน ปาด ปาดปอกสายไฟได้จริงไหม ผมจะปอกสายไฟที่มีขนาดเป็นเป็นสายไฟบ้านนะครับ สายไฟบ้านสายสีดำ จริงๆนะเปลือกมันเป็นสีฟ้านะ มันจะมีเปลือกหุ้มอีกอยู่นะ แต่พอดีเปลือกมันขาดมันร่อนออกหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแต่สายดำ ขนาดของสาย อยู่ที่แปดมิลนะครับ ขนาดของสายอยู่ที่แปดมิล ก็ให้เลือกขนาดรูที่ ที่มันพอดีนะครับ อย่าเอารูที่มันฟิตเกิน หรืออย่าเอารูที่มันหลวมเกิน เนี่ยเราคลายน็อตสองตัวนี้ออก หลังจากนั้นเลื่อนหาตำแหน่งดูนะ มันอาจจะ เฟิดนิดนึงนะครับ เพราะทำมาเพื่อให้มันนิ่งได้ที่สุดนะ นิ่งได้เท่าที่จะนิ่งที่สุด เลื่อนมาในตำแหน่งนี้ แล้วก็ลองเอาสาย สายไฟเสียบเข้าไปดูนะ เนี่ยฮะ มันก็จะทำหน้าที่ประคอง อ่ะ ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ ล็อก ปึ๊บ น็อตล็อกพอ อย่าล็อกแน่นเกินนะครับ เอาพอตึงๆก็พอแล้วนะ ต่อไปก็มาวัดขนาด ให้มันพอดีกับอันนี้ ให้มันพอดีกับตัวสายไฟนะ ใบมีดเนี่ย เอาพอให้กินเนื้อเข้าไปถึงแกนในก็พอนะ อย่ากดลึกเกินนะครับ หลังจากที่เราตั้งคิดว่ามันพอดีแล้ว ก็ให้ หมุนน็อตล็อกไว้เป็นเบอร์สิบสี่ น็อตล็อกเบอร์สิบสี่ นี่ครับ ล็อกเพื่อไม่ให้ตัวน็อตด้านบนเนี่ยมันหมุนตามนะครับ อ่ะ ต่อไปเราก็หมุน เนี่ย หลังจากนั้นหมุนนะครับ หมุน หมุนไปเรื่อยๆ อ่า แค่นี้นะ มือข้างนึงก็จับนะครับ มือข้างนึงก็หมุนนะ เห็นไหม มันกินเข้าไปเรื่อยๆเลย ปื๊ด อ่ะ พอมันออกข้างปุ๊บ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็กลับนะ กลับ กลับฝั่ง หลังจากนั้นก็หมุนเหมือนเดิมนะครับ หมุนไป นะเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย หมุนจนครบแล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดู ว่ามันปอกได้จริงเปล่า มาหลังจากนั้นเราเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเนี่ยเปลือกมันค่อนข้างแข็งนิดนึงนะครับ ต้องใช้ครีมช่วยนะ อ่า เห็นไหม เราก็ดึงออกนะครับ แค่นี้ อ่า แค่นี้ เรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมาเป็นเส้นแบบนี้นะครับ มาอาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าถ้าหากเราเอาแผ่นนี้ออกอ่ะแผ่นตัวบังคับ หรือตัวช่วยประคองสายไฟเนี่ย ถ้าหากเราเอาออกแล้วนะครับ เราจะสามารถยังใช้เครื่องนี้ได้อยู่ไหมนะ อ่ะ มาดูกันนะครับ ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับนะ มือเรานะ มือข้างซ้ายเนี่ยประคองนะครับ ข้างขวาหมุนนะ เราประคองให้มันตรง อยู่ตรงร่องกลางมากที่สุดนะครับ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเอ่อ เห็นไหมสังเกตดูนะครับ มือข้างซ้ายเนี่ยประคองไว้ให้มันอยู่ ตรงจุดกลางสายไฟมากที่สุดนะ แล้วก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนี่ครับ เข้าคมง่ายๆเลยนะครับ มือเนี่ยซิกแซกซิกแซกอ่าเดี๋ยว มันก็จะเข้าไปเองนะครับ มาหมุนไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องหมุนแรงนะ หมุนเบาๆก็ขาดแล้วนะ นะฮะ หมุนไป เรื่อยๆเลยนะครับ เรื่อยๆเลย หมุนไป อ่า ใกล้ใกล้จะสุดแล้วนะครับ ตอนนี้ สายไฟที่ผมตัดไว้ประมาณหนึ่งเมตร นี่ฮะ ข้างซ้ายเนี่ยต้องประคองนะครับ ประคองให้มันอยู่กึ่งกลางได้มากที่สุดนะ เท่าที่เราจะทำได้นะครับ เลื่อนไปเรื่อยๆ อ่า ถ้ามันออกซ้ายเราก็เบี่ยงนะครับ ออกขวาเราก็เบี่ยงเข้าหา แมนนวลนะครับ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ อ่ะ มาเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกตัวหนึ่งนะ กะกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ข้างซ้ายเนี่ยประคอง ให้มันอยู่จุดกึ่งกลางของสายไฟ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะ ถ้าหากสมมุติเราหมุนไปแล้วมันเอียงซ้ายเอียงขวาเราสามารถถอย ดึงถอยหลังได้ปุ๊บเนี่ยแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เจ๋งนะครับ บอกไว้ก่อน เครื่องมือตัวนี้ เราไม่จำเป็นต้องทำเป็นเฟืองร่องแบบนี้เหมือนผมก็ได้นะ ท่านสามารถทำเรียบๆแบบนี้ก็ได้ แล้วเอาอันนี้มาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำแผ่นประคองไว้ แผ่นประคองสายไฟทั้งสองข้าง ล็อกไว้เพื่อไม่ให้สายไฟดิ้นไปดิ้นมา อ่า แค่นี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าหากใครอยากทำแบบนี้นะ ก็จัดแบบนี้ได้ เราจะเอามูเล่ตัวอื่นมาใส่ก็ได้นะครับ เอามูเล่แบบนี้มาใส่ก็ได้ เป็นพวก อ่า ล้อของประตูนะครับ ประตูเลื่อนหน้าบ้านของเรานี่แหละ เนี่ย มันจะเป็นร่องแบบนี้นะ เอามาใส่ก็ได้ ถ้าหากใครมีเฟืองเกียร์ ก็เอาเฟืองเกียร์ก็ได้มาใส่ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มันคมนะครับ มันคม ไม่ต้องห่วงเรื่องของความคมนะครับ คมแน่นอนนะ ว่าแต่ center ศูนย์ จุดศูนย์กลางนะครับ จุดศูนย์กลางมันได้เนี่ย มันคมแน่นอนนะ ไม่ต้องกลัว อ่า เลื่อนไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ สายไฟที่ผมตัดไว้ประมาณหนึ่งเมตร เราไม่ ถ้าเราอยากหมุนแรงนะครับ เพิ่มความเร็วเนี่ย มือเราเนี่ย ต้องเล็งดีๆนะครับ มือต้องซิกแซกดีๆ สายตาก็เล็งดีๆนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเครื่องปอกสายไฟ เลื่อนไปเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ย อ่า สายไฟมันเริ่มเอียงแล้ว ผมก็เห็นไหม ผมจะดันนะครับ สายไฟไปฝั่งซ้ายนะ ถ้าหากมันเริ่มเอียงเนี่ย พอมันเริ่มตรงปุ๊บ ผมก็ เอาสายไฟกลับคืนมา แล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ เอาสายไฟให้มันอยู่จุดกึ่งกลางมากที่สุดนะ เท่าที่เราจะทำได้ เพื่อที่ มันจะทำให้ใบมีดเนี่ยมันกินนะครับ มันกินไปถึงเนื้อเส้นลวดนะ สายไฟปอกสีฟ้าเนี่ยมันมันถลอกปอกแล้วนะครับ เนื่องจากมันสภาพ ตามสภาพตามอายุการใช้งานของมันนะครับ หลายปีแล้วนะ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ เอียงซ้ายหรือเอียงขวา อ่า เห็นไหมไปเรื่อยๆ มือข้างซ้ายเราต้องประคองไว้นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แรงเยอะนะครับ เวลาเราหมุนเนี่ย เพราะใบมีดมันคมมาก เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมปอกให้ดูนะครับ ตัวใบมีดที่เรากินเข้าไป เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนเข้าไปเรื่อยๆปุ๊บ ตัวไหนมันเอียงนะครับ เราก็เอียง เนี่ยฮะ ไปเรื่อยๆ เอียงไปเรื่อยๆ เนี่ย ช้าๆนะครับ ทำช้าๆ ถ้าหากเราหมุนเร็วนะครับ มือข้างซ้ายเราเนี่ย ต้องปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเร็วนะ
ส่งมา
อ่า มา
เส้นกลาง แล้วก็สิมีซอยเดียวเข้าไปหันเฮือนเพิ่นอยู่หั่น
ต้องใช้ คีมนะครับ ในการหนีบ เพราะว่าไอตัวปอกมันแข็งมาก มันเก่าแล้ว เห็นไหม
มีซอยใช่ไหม นี่
ฮู้ แทบไม่ได้ใช้แรงอะไรเลยนะครับเนี่ย
ที่ไปเรื่อยๆมันสิมี
ปอกออกได้สบายเลย
ที่เป้าว่าง
สุดจัดประหลัดบอก
เลยปากกล้วยไป ที่เป้าว่าง มีซอย
มาดูอีกตัวนี้นะครับ อีกเส้นหนึ่งที่เราถอดออกมาเมื่อกี้ เห็นไหม สวย เป๊ะครับ เนี่ย มาอีกเส้นหนึ่งครับ สายไฟที่เราแกะเมื่อกี้นะครับ เห็นไหม ไอตัวใบมีดเนี่ย มันจะกินนะครับ ถ้าหากเรา เล็งใบมีดให้มันตรงจุดศูนย์กลางของสายไฟเนี่ย ใบมีดมันจะกินเข้าไปเลยเนี่ย กินเข้าไปจนถึง แก่นอันนี้เลยนะครับ กินเข้าไปจนถึง ลวดด้านในเลย ดึงออกสบายครับ เห็นไหม เนี่ย เราไม่ใส่อันนี้นะครับ เราไม่ต้องใส่ แผ่นประคองสายนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
นี่นี่ซอยต้น
อ่า เพียงแค่เราใช้มือเรา
ตรงไป
ในการเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาแทนนะครับ อ่าสำหรับตัวใบมีดนะครับ ถ้าหากใครสนใจนะครับ อยากได้สินค้านะ สินค้าอยู่ที่จีนนะครับ ใช้ระยะเวลาการส่งประมาณไม่เกินสอง สองอาทิตย์นะครับ อ่า ประมาณอาทิตย์กว่าก็ได้แล้วนะครับสำหรับใบมีดตัวนี้ ร้านที่ผมซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะ ปักลิงก์นะครับ ปักลิงก์ไว้ให้ที่ อ่าใต้ใต้คลิปนะใครที่สนใจนะครับกดเข้าไปซื้อในลิงก์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ราคาไม่แรงนะครับหลักร้อย อี พี นี้นะครับก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับเครื่องมือ diy นะครับเป็นเครื่องมือที่สร้างขึ้นมาเองทำจากเศษเหล็กนะครับทำจากเศษเหล็กของเหลือใช้คิดอยากทดลองดูนะว่ามันจะใช้งานได้จริงไหมนะครับโดยการสั่งใบมีดออกสายไฟมานะรูปลักษณ์หน้าตาของมันก็ประมาณนี้นะครับ สภาพเนี่ยสวยหรูดูไม่จืดคมมากนะครับปอกสายไฟเนี่ยคมปิ๊บคมปิ๊บเหมือนกับที่ผมรีวิวให้ดูเมื่อกี้ นะฮะผมปอกสายไฟให้ดูนะปอกเสร็จนะครับสามารถดึงลวดออกได้สบายเลยอ่าเพียงแค่เราตั้ง center ให้มันตรงเท่านั้นนะครับ ใครอยากลองทำก็เอาไปลองดูได้นะเดี๋ยวผมหมุน ดูหน้าดูหลังให้นะนะประมาณนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้ผม เชื่อมเข้าไปเพื่อที่จะใส่ตัวแผ่นประคองนะครับเวลาไอ้จุด center นี้มันไม่ตรง แล้วเราไม่อยากให้สายไฟปิ้นออกนะครับก็ใส่แผ่นประคองเข้าไปอ่าเดี๋ยวมีคนสงสัยอีกว่าแผ่นประคองมันอยู่ตรงไหนยังไงยังไง อ่าเดี๋ยวผม เอาตัวอย่างมาให้ดูแบบคร่าวๆนะอาจจะไม่ได้ทำให้ดูนะ แผ่นประคองก็คือแบบนี้ มันจะตั้งแบบนี้นะครับแล้วก็มีแผ่นประคอง แผ่นนี้จะทำหน้าที่ประคองไม่ให้สายไฟมันดิ้นไปดิ้นมานะมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ย เวลาเครื่องทำงานไปอ่าเวลาเราหมุนไป สายสายไฟนะครับมันก็จะได้ไม่ตกล่องนะครับนี่ มันก็จะประคองร่องไว้อยู่เพื่อไม่ให้สายไฟมันตกออก อันนี้ก็คือตัวประคองนะครับแต่ตอนนี้ผมถอดออกไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับถ้าหากใครว่ามันเกะกะหรือมันเคืองก็ไม่ต้องใช้นะครับทำแบบตามที่ผมทำให้ดูเลยนะ อ่าท้ายคลิปนะครับท้ายคลิป เอาอีกสักเทสหนึ่งนะครับเอาอีกสักเส้นหนึ่ง เดี๋ยวมีคนว่ามันคมจริงเปล่านะ มา หมุนอีกรอบหนึ่ง
ที่แรกจวด
เนี่ยค่อยๆหมุนนะครับ มือข้างซ้ายมันเดิมประคองไว้ให้อยู่ จุด center ได้มากที่สุดนะ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆตัวไหนมันเอียงเราก็เบี่ยงสายไฟหานะครับเบี่ยงสายไฟช่วยมันนิดนึง ปั๊บปั๊บปั๊บมือข้างซ้ายเราเนี่ยเห็นไหม ถ้ามันกินข้างไปแบบนี้เราสามารถดึงถอยหลังมาได้แล้วเรานะครับ ให้เอียงสายไฟเนี่ยไปช่วยมันนิดนึง เพื่อให้มันอยู่ร่องกลางมากที่สุด
โอ้ได้นาทีหนึ่ง
อันนี้นะ สำหรับคนงบน้อยนะครับสำหรับคนงบน้อย ถ้าหากใครมี งบที่มันหนาหน่อยนะครับ งบเยอะหน่อยเราก็สามารถ up step ได้ โดยใช้เครื่องปอกนะครับเครื่องปอกชุดใหญ่เลย เครื่องปอกชุดใหญ่มันก็จะมีเพลานะครับ มีเพลายาวๆ เวลา เราใส่สายไฟเข้าไปมันจะได้มีหลายช่องนะครับสำหรับเครื่องปอกชุดใหญ่ แต่อันนี้สำหรับคนงบน้อยนะฮะราคาหลักร้อยแต่สร้างเงินให้ได้หลักพันถึงหลักหมื่นก็ได้นะครับใครขยันหน่อยก็หลักแสนก็มีนะ นะฮะเพียงแค่ปอกไปแค่นี้ทำเวลาว่างแค่นั้นนะครับทำเฉพาะเวลาว่างเท่านั้นก็ สามารถ ทำให้เราเนี่ยมีรายได้เสริมได้แล้วนะครับ เห็นไหมมือข้างซ้ายค่อยๆประคองไปนะครับข้างขวานะข้างขวาก็ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆคมนะครับคมไอตัวปอกสายไฟเนี่ยมันเก่าหมดแล้ว สีฟ้าเนี่ยมันเลยออกนะครับ หมุนไปเรื่อยๆเห็นไหม ไม่ได้ใช้แรงอะไรเยอะเลยนะครับเวลาเราหมุน ประคองไปปุ๊บ เนี่ย ผมตัดประมาณเมตรกว่าเลยนะเส้นนี้ ยาวมาก เห็นไหม ถ้ามันเอียงนะครับเราก็เบี่ยงสายไฟเนี่ยเข้าไปเพื่อที่จะให้มันอยู่จุด center ได้มากที่สุด อ่า แค่นี้นะครับ ชึบเรียบร้อย มาดูกันว่า มันจะปอกออกจริงไหมนะ สายไฟมันคมไอ้มีดมันคมจริงหรือเปล่า ดู เวลาเอาออกทีแรกเนี่ยใช้คีมนะครับในการหนีบช่วยนะ ปอกสายไฟมันแข็งนะครับเพราะมันเก่าแล้ว เห็นไหม ดึงออกสบายเลยนะครับ ไม่ต้องออกแรงอะไรเลย อ่า เดี๋ยวผมดึงให้ดูนะครับ เนี่ย เสร็จเรียบร้อยนะครับนั่น หนึ่งชั่วโมงเนี่ยทำได้ตั้งเยอะนะครับ อันนี้ ทำแค่เทสตัวอย่างให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับเผื่อมีคนสนใจสินค้านะ ที่ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะใต้คลิปสำหรับ อี พี นี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ด้วยเดี๋ยวมี diy ใหม่ๆเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆลงเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ